ยา 3 ชนิดกินและไตวายแต่คนส่วนใหญ่มักไม่เคยรู้ นี่ครับยาที่คุณชอบซื้อมาทานครับแล้วคุณก็กินและไตวายแต่คนส่วนใหญ่มักไม่จะไปรู้ครับ อันที่1ครับคือยาอะไรครับ คือยาแก้ปวดกลุ่มที่ไม่ใช่สเตียรอยด์หรือว่า NSAID ครับ NSAID ครับเป็นพวกไอบูโปรเฟนไดโคลฟีแนคใช่ไหมครับไพร็อกซิแคมพวกนี้ครับคนส่วนใหญ่ชอบซื้อมาทานผมให้กับหมอซันที่มีอาการปวดหลังกดทับเส้นเนี่ยที่หมอซันรักษามาหลายๆเคสเนี่ยเป็นหมื่นเคสเนี่ยครับพบว่าจริงๆแล้วชอบไปซื้อยากลุ่มนี้มากินและกินไม่ได้ควบคุม นึกภาพว่ายาตัวนี้มันก็เลยลงไตครับทำให้ไตคุณมีปัญหาและคุณอาจจะเกิดไตวายได้โดยเฉพาะคนที่มีอายุเยอะเป็นความดันโลหิตสูง พวกนี้มีความเสี่ยงมากๆนึกภาพอะครับแล้วส่วนใหญ่พวกปวดเข่าปวดหลังก็จะเป็นแบบนั้นเนาะ อันที่2ที่หมอซันจะฝากครับยาตัวที่2ที่มีปัญหาเรื่องกินแล้วไตคือพวกยาขับปัสสาวะครับยาขับปัสสาวะที่เราพบกันส่วนใหญ่ที่มีปัญหา คือยาที่เป็นยากลุ่มลดน้ำหนัก หลายๆเคสหลายๆคนที่ชอบซื้อยามากิน แล้วไปซื้อยาลดน้ำหนักมากิน ผมจะบอกให้ครับอาจารย์หมอซันจะบอกให้ครับว่าจริงๆแล้วยาส่วนใหญ่ในนั้น มียาลดน้ำหนักอยู่ด้วยครับนี่ครับเป็นยาขับปัสสาวะทำไมเป็นรีดน้ำออกทำให้เป็นปัญหาเรื่องไตคุณจะไตวายได้ อันนี้ไม่โอเคมากๆโอเคไหมเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังแต่ถ้าเป็นยาขับปัสสาวะที่คุณกินยาเพื่อลดความดันอันนี้คุณต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์อย่างเคร่งครัดนะครับอันที่3ครับยาสมุนไพรครับยาต้มยาหม้อยาลูกกลอนจริงๆว่ามันดีไหมก็คงมันดีในแง่ของนั้นแต่ในแง่ของแผนปัจจุบันนะครับหรือในฐานะที่หมอเป็นวิสัญญีแพทย์ครับผมอยากให้คุณกินคุณต้องดูอย.ดูลักษณะของว่าความปลอดภัยดูลักษณะของความแน่ใจก่อนที่คุณจะซื้อหรือซื้อมาทานนึกภาพว่าไม่ใช่ว่าใครบอกว่าดีก็ไปซื้อมากินอย่างที่เมื่อกี้เห็นให้ทุกคนดูรูปภาพที่คุณที่กินยาเยอะๆแบบนั้นอ่ะมันอันตรายมากแล้วหลายๆครั้งมันเกิดภาวะไตลงไตไตวายคุณต้องมาฟอกไตมันลำบากมากๆนึกภาพปะเพราะนี่คือยาสามชนิดที่หมอซันมาฝากกันไว้ใครชอบพิมพ์ว่าดีมากนะเจอกันใหม่ที่สมัยนี้ไม่อยากผ่ามาหาหมอซันหมอซันหมอซันสวัสดีครับ